พ่อบอกว่าเวียนหัวสระผมให้พ่อในลูกที่จริงก็สระให้เราตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลคนตอนนั้นก็ไม่ได้สระอีก <laughs> ว่าแม่ได้ค่ะพ่อสระเองวันนี้ พ่อบอกว่าสระผมให้พ่อในลูก ก็เลือดช่างเสริมสวยเก่าเนาะกุหลาบเป็นช่างเสริมสวยเก่านะช่างเสริมสวยเก่าอันนี้เตียงสระผมพิเศษเด้อค่ะเนี่ยสระผมให้พ่อนี่เป็นเตียงสระผมพิเศษรุ่นพิเศษ ตัดแล้ว เดี๋ยวคั้นก็ค่อยสระใหม่เนาะพ่อเนาะ มันคั้นค่อยสระอีกเนาะ ที่มันง่ายว่าดีสร้างที่หายาย เสร็จแล้วค่ะสองน้ำค่ะ <laughs> เตียงสระผมพิเศษรุ่นพิเศษค่ะ อ่าเสร็จแล้ว ทีนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ <laughs> ก็เป็นผ้าผืนนี้แหละพ่อเช็ด อ้าวลุกขึ้นพ่อเสร็จแล้วสระผมให้พ่อเสร็จแล้วค่ะ